أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير. أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبض ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير. เอาเรามาดูรายละเอียดนะครับ รายละเอียดในอายะที่ 18 19 สูเราะห์อัลมุลกนะครับ กับการฝึกอ่านของเรานะครับในรุ่นที่2นะครับ วะละกอดตัววาวอยู่ที่ริมฝีปากยื่นปากไปด้านหน้าของเราเสียงวะละลามละนะครับนะอ่านสั้นๆวะละกอดตัวกอเป็นอักษรเสียงหนานะฟัตฮะอยู่บนตัวกอ ไปสะกดกับกำหลังจะกลายเป็นนะครับไม้ไต่คู วะละกอดนะครับตัวดานนะครับบนดานมีสุกูนเขาเรียกว่าอะไรครับสะท้อนนะครับนะสะท้อนอะไรตรงนี้ครับสะท้อนเบานะสะท้อนเนี่ยมีเท่าไหร่ครับ อักษรเสียงสะท้อนเนี่ยมีทั้งหมด5อักษรบะจีมดานตอกอฟบะจีมดานตอกอฟนะครับและสะท้อนเนี่ยมี2ประเภทนะครับสะท้อนหนักและก็สะท้อนเบาสะท้อนหนักนั่นก็เรียกว่ากอลกอลาซูรอสะท้อนเบาก็เรียกว่ากอลกอลาซูรอ สะท้อนหนักก็เรียกว่ากอลกอลาคุบรอพี่น้องแยกให้ดีนะครับหนักคุบรอเบาซูรอนะครับเล็กกับใหญ่ประมาณนั้นสะท้อนเล็กสะท้อนใหญ่ กะซะบันตัวกาพ่นลมนะครับลมด้วยอย่าลืมลมนะครับตัวกาบนี่กาพ่นลมวะละกอดกะซะบันตัวซานไม่มีลมนะเราจะไปอ่านกัสซะบันกะซะบันตัวซานกดเอาไว้ได้ซะบัลบัลลซีบัลบลามีตัชดีดอยู่เน้นบัลลซีนะมิ ลซีซีนี่บนยามีสุกูนก่อนหน้ายาเป็นกัสรอเห็นไหมครับเนี่ยเขาเรียกว่ามัตตอบีอีนะครับนะตอบีอี เราจำเอาไว้ว่า หางของยาคือหางของยาสุกูหางของกัสรอคือยาสุกูนนั่นเขาเรียกว่ามัตตอบีอี มินกอบนูนตาเจอกับกอฟเห็นไหมครับเนี่ยนูนตาเจอกับกอฟ เขาเรียกว่าอิคฟา นะครับอิคฟาอิคฟาคืออะไรครับซ่อนตัวนูนจ่อตัวกอฟนูนซ่อนไว้แล้วกอฟอยู่ไหนล่ะกอฟอยู่ที่โคนลิ้นมีเสียงของเราไปจ่อแต่ยังไม่แตะนะครับจ่อเพื่อที่จะแตะ จ่อเพื่อที่จะอ่าน มิน กับลิฮิมมีมตายเจอกับฟาอิลฮาชาฟวีนะครับ ฟะไกฟะกับตรงนี้สะท้อนด้วยนะครับอัลกอลาซุกรอนะครับเบาสะท้อนเบานะครับท้อนเบา นะครับ กบลิฮิมฟะไกบนยามีสุกูลนะครับก่อนหน้ายาเป็นฟัตฮะเห็นไหมนะครับเนี่ยแตกต่างกันไหมก่อนหน้ายาเป็นกัสรอกับก่อนหน้ายาเป็นฟัตฮะเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่านุ่มนวลนะครับพี่น้องอย่าสับสนนะครับสองอย่างนี้ ฟะไกฟะฟาตรงนี้พอมันอยู่หลังนะครับพี่น้องฟาพอมันอยู่หลังปุ๊บเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าไอ้จุดมันไปอยู่ด้านในนะครับทำให้เราก็คิดว่าเป็นตัวนูนไม่ใช่นะครับนี่คือตัวฟาฟะไกฟะกะตัวกาพ่นลมฟาพ่นลมกะกะกะบางๆนะครับกะอย่างฟะไก ฟะไกฟะกาไม่เอาฟะกะกะนะครับเบาๆกานานะคีกี ตรงนี้ยาวได้3แบบนะครับ2 4แล้วก็6เขาเรียกว่ามัด อาริดนะครับอาริด ลิสุกูลนะครับลิสุกูล การอ่านอยู่ตรงนี้นะให้ตัวสุดท้ายเป็นสุกูลไม่ต้องคีบไม่ต้องนะครับนะ ต่อไป อาวาลัมเราอย่าไปอ่านอาวาลัมแมว อาวาลัมยาเราบนวามีสุกูลนะครับก่อนหน้าวาเป็นฟัตฮะเหมือนกันเขาเรียกว่าอ่านแบบนุ่มนวลตรงนี้เป็นรอหนารอไม่ว่าจะหนาหรือบางเราจะต้องรัวนะ อาวาลัมยาเรา อิลัตวอยลัตตรงนี้นะครับลามชัมซียะนะครับนะชัมซียะเน้นนะครับนะเน้นแล้วตอยก่อนที่จะตอยเนี่ยลัดเราถึงจังหวะแล้วตอยตัวโตทั้งหนาทั้งอ้วนนะครับตอย บนยามีสุกูลก่อนหน้ายาเป็นฟาระก็เหมือนกันไม่ต้องต้อยนะครับ <coughs> มัตตอบี อ่านแบบนุ่มนวลเฟาก็เห็นไหมบนวามีสุกูลก่อนหน้าวาเป็นฟาระก็นุ่มนวลเช่นเดียวกันนะครับมีสองตัวนะครับบน วาสุกูลแล้วก็ยาสุกูล ฟาวกะฮุมซอฟะตรงนี้ตัวซอตั้งหนาตั้งอ้วน ตรงนี้นะครับเขาเรียกว่ามัดลาซิมกะลิมีมุซักกอลนะครับนะอ่านยาว6ฮารอกะ นะครับเพราะอะไรเนี่ยอักษรเสียงยาอักษรเสียงยาตรงนี้คืออลิฟเล็กนี่เห็นไหมครับอลิฟเล็กเนี่ยแล้วก็ตกหลังจากเขานั้นมีตัชดีดอยู่และอยู่ในคำคำเดียวกันอ่านยาว6ฮารอกะเน้นด้วยซอฟาติซอฟาติว ติวตรงนี่ครับลาซิม ลาซิมกะลิมี กะลิมี มุซักกอน มุซักกอน พี่น้องก็ค่อยไปเขียนดู ติวสระสองเจอกับวาวอิดะกอมมาอันกุนนะครับเขียนผมเขียนมาอันพอนะพี่น้องก็ไปดูต่อมาอันกุนนะวะยะบิยะกอตัวกออักษรเสียงสะท้อนนะครับกอลกอลาซุกรอนะบิ บิดนะครับนะบิดตัวบอสบิดแล้วก็มีตัวนูนอยู่ข้างหลังนะครับเราก็ ตอนที่เราเสร็จตัวดอสเสร็จเราก็ตัวนูนอยู่ไหนล่ะปลายลิ้นและหลังลิ้นจรดกลางเหงือกใช่ไหมครับวะยักบิดบิดบิดฝังเอาไว้บิด นะครับนะบิดคล้ายๆขึ้นบิดหนึ่งคล้ายๆบิดหนึ่งบิดหนึ่งนะครับนะบิดหนึ่งแต่มันไม่บิดนะประมาณนั้นแต่มันไม่ออกมาใช่ไหมเราขังมันเอาไว้วะยักบิดบิดเห็นไหมนะ มายุมซิกุฮุน มายุมซิกุฮุน ฮุนหน่วงวาจิบุนกุนนะนะครับวาจิบุน วาจิบุลกุนนะตรงนี้ ฮุนนะอิลลัรรห์มานรอฮเล็กลำคอส่วนกลางรอห์มาน อิน นะฮูอินหน่วงวาจิบุนกุนนะวูฮากลมนะครับฮากลม แล้วก็มีดอมมะตีลังกาอยู่แบบนี้จะต้องอ่านยาวสองฮารอกะพี่น้องฟังให้ดีนะครับฮากลมเนี่ยเขามีสองชื่อเรียกนะครับนั่นก็คือมัสซิละ กอซีรอและก็มัสซิละตอวีละ กอซีรอก็คือยาวแบบธรรมดาก็คือสองฮารอกะเหมือนตรงนี้ยาวสองฮารอกะนะครับแต่ตอวีละเนี่ยยาวหกนะครับมีอะไรมีฮัมซะตกหลังจากฮากลมมีฮัมซะตกหลังจากฮากลมนะครับอ่านยาวหกฮารอกะอินนะฮูบิคุลลิชัยชัยบนยามีสุกูลก่อนหน้ายาเป็นฟะละอ่านแบบนุ่มนวลนะครับชัยอิมสระสองเจอกับบาอิคลาบ ไม่ต้องสังเกตมีมตรงนี้นะครับมีมตรงนี้เห็นไหมมีมเงยหน้า อันนี้มีมก้มหน้าเห็นไหมครับมีมก้มหน้ามีมเงยหน้านะครับพี่น้องระวังให้ดีนะครับนะ มีมก้มหน้ามีมเงยหน้าเนี่ยระวังให้ดีนะครับนะ อินนะฮูบิคุลลิชัยอิม บะซี ไม่ต้องซีรไม่ต้องนะครับไม่ต้องบะซีรไม่ต้องบะซีร صدق الله العظيم.